สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินนะครับที่กำลังทำภารกิจสำคัญในการรวบรวมรายชื่อพี่น้องต่อไปนะครับเพื่อให้ได้จำนวนมากๆในเวลาเดียวกันกับการชุมนุมของพี่น้องประชาชนซึ่งเวลานี้การลุกฮือของพี่น้องประชาชนเพื่อจะกำจัดกบฏรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะผู้ที่มีหน้าที่และทำหน้าที่ในการที่จะไป คัดค้านหรือไม่ยอมรับศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์กรหลัก ของประเทศ ก็เลยเปิดสายให้พี่น้องได้ดูนะครับเป็นรายการสดที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณ ถือว่าเป็นผู้ที่ชักชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมชุมนุมจนเกิดวันมวลมหาประชาชน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับซึ่งเป็นวันสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนได้สร้างปรากฏการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่เรียกว่าประชาชนปฏิวัติ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการชุมนุมของพี่น้องประชาชนหลายคนก็ถามว่า แล้วการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็เป็นประเด็นที่ได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิมาช่วยในการวิเคราะห์สถานการณ์แล้วก็พูดคุยกันนะครับ ท่านเป็นนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์การเมือง อาจารย์สมชายศรีสุนทรโวหารนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ได้ดูเมื่อกี้ คือจริงๆรายการจะเริ่มประมาณสองทุ่มสิบห้านาที แต่เห็นว่าเป็นช่วงสำคัญที่พี่น้องประชาชนน่าจะได้ข้อมูลร่วมกันก็ดูไปด้วยกันอาจารย์ก็นั่งดูอยู่หน้าจอเลย นะครับตั้งแต่ทุ่มกว่าๆจนจนเวลานี้ก็ประมาณสามทุ่มสิบห้านาทีก็คิดว่ารายการอาจจะขอเลยไปสักประมาณสี่ทุ่มเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนอาจารย์ฟังการพูดของคุณสุเทพเทือกสุบรรณในฐานะที่เสียสละตัวเองวันนี้ มีหมายจับ วันนี้มีการดำเนินการจากรัฐซึ่งจะเหมือนเหมือนกับกรณีมีการต่อสู้ของประชาชนในหลายเหตุการณ์ว่าจะเป็น สิบสี่ ตุลา ไม่ว่าจะเป็นพฤษภาธมิฬ หรือแม้แต่การชุมนุมของพี่น้องพันธมิตรดูเหมือนแกนนำทั้งหลายจะครบถ้วนคือไม่หมายจับก็ถูกจับบางบางคนก็อยู่ในคุกเลยเช่น กรณีพันธมิตรก็เป็นท่านจำลองกับท่านชัยวัฒน์ถูกจับ กรณีของ สิบสี่ ตุลาก็มี สิบสาม นักศึกษาถูกจับ กรณีของพฤษภาธมิฬท่านจำลองก็ถูกจับ แล้วมาคราวนี้คุณสุเทพเทือกสุบรรณก็ได้รับหมายจับ ดูเหตุการณ์แล้วอาจารย์มองความเป็นไปของสถานการณ์เวลานี้ยังไงครับ
คือคือต้องต้องอย่างนี้ ต้องต้องมองก่อนว่า เราอย่าไปเปรียบเทียบกัน
ครับ
ประวัติศาสตร์เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์บางคนไปเปรียบเทียบเอาเหมือนสิบจะเหมือนสิบสี่ตุลาคือเราไปเปรียบเทียบรูปแบบเดิมๆทั้งที่เอ่อมันมันมันพัฒนาการ
อืม
เอ่อ การต่อสู้เรื่องปัญหาต่างๆมันต่างกันหมดเลย
ครับบริบทต่างไปแล้ว
มันต่างไปแล้ว
ครับ
อย่างครั้งนี้เราสู้กับเราสู้กับเผด็จการ ชนชั้นนายทุน
ครับ
สู้กับเงินสู้กับเศรษฐี ที่ใช้เงินหว่านซื้อพี่น้องประชาชนหว่านซื้อสสหว่านซื้อตัวบุคคล ในรัฐบาลเป็นพวก แล้วก็บล็อกพวกนี้ไว้ด้วยผลประโยชน์ต่างๆนะ
ครับ
ตรงนี้ยากมากนะว่าฝ่าเผด็จการทหาร
อืม
ก็คือมันยากคนละแบบไอ้นั่นก็เสียชีวิตเลยแต่
คือ คือถ้าทหารนี่คือเสี่ยงเสียชีวิตเลย
ฮะ
แล้วจบเร็ว
จบเร็ว
แต่ถ้าเกิดกลายเป็น ถ้าเป็นเผด็จการทุนสามาน
แล้วมันชัดเจนไงมันชัดเจน
อืม ครับ ครับ
แต่ตรงนี้บนเป็นเผด็จการสามานเป็นทุนสามานพวกเนี้ย แล้วก็อาศัยคาบของระบอบประชาธิปไตยคือใช้กระบวนการทางรัฐสภาเนี่ย
อืม ครับ
เข้ามาต่อสู้คือใช้กลไกคือเสียงข้างมาก
ครับ
อะไรก็เสียงข้างมากข้างมากเอาบางคนบ่นน้อยใจลูกศิษย์ผม บ่นน้อยใจอาจารย์เคยสอนมา
ครับ
ว่า ประชาธิปไตยต้องใช้เสียงข้างมาก ก็คือเธอก็คิดแบบกลไกตลอดเลย
ครับ
ว่าระบอบประชาธิปไตยคือการเลือกตั้งที่จริงมันไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าฟังอาจารย์บรรยายไปก็จะเบื่อจะบอกว่าเออมันไม่ใช่เฉพาะการเลือกตั้งเท่านั้นแต่เนื้อหามันมากกว่านั้นมันมีอะไรที่ซ่อนลึกกว่านั้นลึกซึ้งกว่านั้นมาก
ครับ
ในเรื่องระบอบประชาธิปไตย ไม่ใช่คิดแต่เพียงเท่าดุนด้วนเท่านั้นถ้าด้วนด้วนกันมันง่ายตายเลยในเรื่องการเมืองการปกครองนะ นี่เราก็ก็ก็มามองดูในปัจจุบันเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าคุณสุเทพทำไมครั้งนี้เนี่ยมั่นอกมั่นใจมาก
ครับ
ไม่ลาล้าละลังเลย ใครๆก็มั่นใจถ้าได้ไปเห็นภาพวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมา
<laughs> ครับ
ผมว่า
อาจารย์ก็เห็นใช่ไหมครับ มอง มองภาพนี่ มัน มันรู้สึกว่ามันเป็นปรากฏการณ์เลย
ถ้าใครดูจากทีวี
ครับ
ดูจากภาพข่าวหนังสือพิมพ์ ก็ไม่เท่าไหร่นะต้องไปเห็นด้วยตาตัวเอง
ครับ
ถ้าเห็นด้วยตาตนเองแล้วไปสัมผัสอย่างแท้จริงด้วยตาตนเองอย่างเราเห็นนี่เราก็รู้สึกว่าโอ้ มันเกิดอะไรขึ้นในประเทศนี้มันเกิดอะไรขึ้นตั้งปัญหาขึ้นมาทันที
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนถึงมากันอย่างมากมายมหาศาลอย่างนี้ ในประวัติศาสตร์เทียบไม่ได้สิบสี่ตุลาว่าเยอะที่สุดนะ
ครับ ก็ยังไม่เยอะขนาดนี้
ต้องถามคุณพิภพธงชัยนะ
<laughs> ครับ
ว่าคุณพิภพยอมรับไหมว่าเหตุการณ์ยี่สิบสี่เนี่ย นะมันมากกว่าสิบสี่ตุลา มันมากกว่าหลายเท่า
ครับ
ก็คือครั้งนี้ที่เขาประเมินกันว่า ล้านล้านกว่าสองล้านบางคนก็ก็บวกลบกันเองอะแต่ว่า ไม่ใช่ เจ็ดหมื่นอย่างคุณจตุพรว่า
ถ้าทางสถานีมีภาพให้มองเห็น
แน่นอน
ก็อาจจะลองฉายภาพให้ดูไปพร้อมกันนะครับ ในระหว่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังเกี่ยวกับ อันนี้คือภาพที่เกิดขึ้นจริง ตามสถานการณ์จริงนะครับ อยากให้ดูภาพที่ ที่สองและที่สามนะครับที่มี กรณีของ พื้นที่ที่มีการคำนวณยอดของผู้มาชุมนุม ซึ่งถือว่าคราวนี้การระดมผู้ที่มาชุมนุมโดยใช้มวลมหาประชาชน มาเป็นมวลในการตัดสิน
คือครั้งเนี้ย
ดูเหมือนจะเป็นรูปเป็นร่างที่สุดครับ
คือครั้งเนี้ยผมดูแล้วว่ามันมันมีความพัฒนากว่าสมัยก่อนมากก็คือว่ามันมีกล้องมุมสูง
ครับ
มันมีกล้องมุมสูงที่ที่เอ่อเป็นกล้องติดเอ่ออย่างเครื่องบินเล็กหรือเรียกภาษามีเดียตอนนี้ว่ายังไงก็ไม่ไม่ทราบนะเพราะเอ่อ
ครับ ครับ
ก็สามารถที่จะฉายข้างบนเนี่ยออกไปได้เป็นภาพกว้างมากแล้วจะดูว่ามีมุมโค้ง เราสามารถเก็บข้อมูลได้หมดแม้กระทั่งซอกมุมต่าง
ครับ
ๆว่ากันว่าสะพานยมราช
ครับ
สะพานรถไฟยมราช
ครับ
สองข้างทางมาสนามม้า ติดมาถึงแยกเอ่อเอ่อ
ตั้งแต่ตั้งแต่ยมราชมาเส้นหลานหลวงมาผ่านฟ้า
เอ่อ ยมราชมา มาหลานหลวง
แล้วก็ อ่าครับ
ออกหลานหลวงจากหลานหลวงมาผ่านฟ้าจากผ่านฟ้าผ่านอนุสาวรีย์ผ่านสี่แยกคอกวัว
ครับ ครับ
ไปถึงหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์
ครับ
ผ่านไปถึง
สนามหลวงเลย <laughs> หมดเลยถึงหน้าธรรมศาสตร์
สนามหลวงทั้งหมด ข้ามไปสะพานปิ่นเกล้า
<laughs> ครับถึงฝั่งธนอ่า ปิดถนนโดยปริยาย
อีกด้านหนึ่งคือสะพานพระรามแปด
ครับ
ต้องมาดูด้านนี้พระรามพระรามแปดทั้งสะพานที่คนเดินหลั่งไหลข้ามมา มันเป็นภาพประวัติศาสตร์มีคนได้ถ่ายไว้เหมือนกัน
ครับ
ถ่าย พี่น้องประชาชนข้ามสะพานพระปิ่นเกล้าเข้ามาด้านนี้ก็ชุมนุมกันเยอะมาก ซึ่ง ซึ่งมองเห็นแล้วเนี่ย ผมคิดว่าผมคิดว่านี่มันเกินคาดหมายที่แม้แต่คุณสุเทพก็ยังคิดว่าเกินคาดเป้าหมายที่ที่ได้วางไว้
ที่วางไว้ครับทาง เอ เอฟ พี เอาข้อมูลจากตำรวจไทยไปรายงานว่ามีประชาชนราว เก้าหมื่น คน แล้วก็มีการรายงานบางส่วน จากรอยเตอร์ก็นำข้อมูลจากทางฝ่ายทางการของประเทศไทยว่ามีราวประมาณ หนึ่งแสน คน
เดี๋ยวเก้าหมื่นเหรอเก้าหมื่นหนึ่งแสน
เก้าหมื่นคนเก้าหมื่น กับ หนึ่งแสน ครับ
อืม
ในระหว่างที่ฉบับอื่นๆ ก็บอกว่ามีประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนตามรายการของทางประเทศไทยโดยเฉพาะทางการไทยได้เผยออกมา แต่ทาง ซี เอ็น เอ็น เนี่ยวิเคราะห์ว่าประมาณ สองล้านคน ตัวเลขมันต่างกันมาก
ตกเลขศูนย์ไปตัวหนึ่ง
ตกสองตกศูนย์ไปตัวหนึ่ง
ใช่น่าจะผิดพลาดในเรื่องข้อมูลข่าวสารแล้ว
ครับ
แล้วคนเขียนก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่น่าใช้เขียนหรือพิมพ์
ครับ
มันก็ไม่น่าจะต้องตกศูนย์ไปตัวเพราะว่า ถ้าตกศูนย์เขาเสียหายมากนะ
เสียหายครับ
เขามีความเสียหายมากจากเก้าหมื่นเนี่ย
ครับ
ที่จริงมันน่าจะกระทั่งเก้าแสนเนี่ย
เก้าเก้าแสนครับ
นะ เสียหายเสียหาย
แล้วกรณีที่มีการพูดถึงเรื่องเหล่านี้ทางวิศวกรก็เอาพื้นที่มาคำนวณ คำนวณหลายแหล่งก็ตกตกตัวเลขตรงกันคือประมาณล้านกว่า แต่ก็มีตัวเลขของคุณสามารถราชพลสิทธิ์ ซึ่งปัจจุบันเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ เดิมเป็นอดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ฝ่ายโยธาด้วยใช่ไหม
ฝ่ายโยธาครับ
โอ้ท่านคำนวณได้แถลง
ซึ่งก็มีมีตัวเลขหมดเลยว่า
เชิงวิทยาศาสตร์
ครับ ว่าตัวเลขจริงๆมันน่าจะเป็นประมาณเท่าไหร่เพื่อจะได้เกิดภาพ ที่ประชาชนสามารถตรวจสอบได้ ขออนุญาตขึ้นตารางให้ดูนะครับพี่น้องเชื่อไม่เชื่ออย่างไรตรวจสอบนะครับ จะมีภาพตารางเนี่ยครับเป็นภาพตารางพื้นที่ทั้งหมด ที่มีการชุมนุมของพี่น้องประชาชนซึ่งใครได้ไปในวันนั้นก็จะเห็น ผมขับรถตะเวนดูจากจากพื้นที่จริง รถไปได้แค่หลุดจากยมราชมานิดเดียวก็ไปไม่ได้แล้วนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ตัวเลขที่มีการคำนวณเขากำหนดเอาไว้ทั้งหมดเก้าบล็อกนะครับเก้าบล็อก ในทั้งหมดเส้นทางตั้งแต่สะพานมัฆวานเป็นต้นมา จนไปถึงปิ่นเกล้าสะพานมัฆวานมาถึงหน้ากระทรวงกลาโหมสะพานมัฆวานมาถึงถนนดินสอสี่แยกคอกวัวบริเวณด้านริมๆทั้งหมด ทั้งหมดเก้าบล็อกเนี่ยเขาดูตัวเลขตามความหนาแน่น ในบล็อกที่หนึ่งความหนาแน่นเขากำหนดว่าหนึ่งตารางเมตรเนี่ยสองคน คำนวณแล้วได้ประมาณ สามแสนสองหมื่นห้าพัน คนในบล็อกที่สองมีความหนาแน่นมากโดยเฉพาะถนนราชดำเนินมีพื้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตารางตารางเมตร ความหนาแน่นประมาณตารางเมตรละห้าคนเพราะเป็นการยืน ก็จะได้ประมาณ เก้าแสน คน ในบล็อกที่สามก็จะมีกระจายออกมานะครับ ตามความหนาแน่นตารางเมตรละสามตารางเมตรละสี่แล้วแต่ความหนาแน่นรวมทั้งหมดเท่าที่คำนวณจากพื้นที่ ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน บวกค่าความคลาดเคลื่อนคนเดินเคลื่อนที่เข้าเคลื่อนที่ออกรวมผมคนหนึ่ง เป็นฝ่ายที่ขับรถตะเวนดูไงครับ
ผมผมผมอีกคนผมอีกคน
ด้วยใช่ไหมครับ ครับตะเวนดูเพื่อจะดูว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร และจากการตะเวนดูเนี่ยก็อาจจะอยู่ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคำนวณว่า ประมาณ สองล้านสามแสนหกหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนนี่เป็นตัวเลขจากการคำนวณพื้นที่
ก็ขอ ขอตัดลบนิดได้ไหม
ครับแล้วแล้วแต่อาจารย์เลยครับเพราะว่าอันนี้เป็นตัวเลขการคำนวณจากจาก ตารางเมตรครับ
ถ้าจะขอตัดเล็บผมผมผมขอตัดตัดตัดลบตรงตู้โทรศัพท์
เอาตู้โทรศัพท์ <laughs> แล้วแต่อาจารย์
นะ ตู้โทรศัพท์เอ่อรถห้องน้ำนะ
ครับ
เอ่อ
สวนหย่อม
เรือเครื่องเอ่อต้นไม้ที่เกาะกลางเป็นต้นไม้เราไปยืนต้นไม้ไหมต้นต้องตัดนะ
ครับ อ่าครับ
ตัดสักหน่อย
ครับ
ก็มันก็จะเหลือประมาณผมจะตัดไม่มากผมจะตัดประมาณสักเอ
สองล้าน่สาม
อ เอ
เหลือเท่าไห่ร่ดีครับ
อ เอาสัก สักสี่แสนว่าจะจะเยอะไปไหม
อ่าสี่แสนก็ก็จะเหลือประมาณล้านแปด ล้านเก้าประมาณนี้ ก็ยังล้านกว่าอยู่ดี
ก็ตั้งล้านฝ่าอยู่ดี
อ่า
ผมว่าสักล้านเศษล้านหนึ่งออกเอาละ
ครับ
เกินก็คือเกินล้านเนี่ยผมว่ามันมันอย่าให้สถิติมันพุ่งมากกว่านั้นเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยว เกิด ต่อไปอนาคตเนี่ย
ครับ
มันจะลำบาก
ครับเดี๋ยวจะตกใจกันมากกว่านี้
เกี่ยวกับสถิตินะ
ครับ
เอ่อถ้าเกิดมีรัฐบาลชั่วขึ้นมาอีกเนี่ย
ถ้า ครับ
มันจะมันจะเกณฑ์กันยาก
ผมมีเพื่อนอยู่เคยอยู่สำนักข่าวกรอง ก็พูดให้ฟังว่าตัวเลขของทางราชการจะต้องมีการหาร เพื่อผลทางด้านจิตวิทยามวลชนใช่ไหมครับถ้าเกิดคนมากเนี่ยก็จะทำให้ คนก็อยากจะมาดู มันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆเวลาเขาแจ้งต่อประชาชนแล้วก็จะมีการหารตัวเลขเพื่อเพื่อให้ตัวเลขลดลง สองพัน ก็อาจจะเหลือ สองร้อย สามร้อย ตัดศูนย์ออกไปตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวเลขเหล่านี้เนี่ยเมื่อเป็นทางราชการเนี่ยอย่าไปหงุดหงิดใช่ไหมครับ
เขาเรียก เขาเรียกตัวเลขเลขเรียกแขก
เลขแขกอ๋อครับ
ก็คือยิ่งจะโกหกมากขึ้นเนี่ยประชาชนเราเนี่ยอยากยิ่งอยากรู้ความจริง
ครับ
อย่าลืมว่าม็อบที่ผ่านมาคือม็อบปีสามสิบห้าเนี่ย
ครับ
เหตุการณ์ปีสามห้าเนี่ย ที่ประชาชนออกมาต่อสู้มากเนี่ยก็เพราะว่าได้ยินข่าวจากทางวิทยุที่รายงานว่าไม่มีประชาชนมาเลย
อ่าประชาชนมาอ่าครับ
มีไม่มีคนไม่กี่คน
อืม
ทีนี้มันมีมือถือเกิดขึ้นแล้ว
ครับช่วงปีสามห้าชัดเจนมากครับอืม
เขาถึงบอกว่าพี่น้องประชาชนก็แม้มือถือในช่วงนั้นแพงมากนะ
ครับ
และคนมีกันน้อยมากนะ แต่ก็โทรหากัน
ครับ
พอโทรหากันบอกความจริงออกไปเนี่ยมันขัดกับวิทยุมากกับกับสื่อสารมวลชนที่ของรัฐบาลมากที่ประกาศออกมาว่า
ครับ
อย่ามาอันตรายมีคนไม่มากเท่าไหร่ไม่มีคนมาสนับสนุนเลยม็อบก่อยมากอะไรมาก ไอ้นี่มันสวนทางกับความเป็นจริงพอคนอยากรู้อยากเห็นขึ้นมา
ครับ
แต่พอเขาไม่เขามารู้เขาก็เลยส่งข่าวกลับไปทีนี้แหละมหาชนหลั่งไหลมา มากมายมหาศาลอันนี้ก็เป็นบทเรียนอันหนึ่งซึ่งไม่จ
ไม่จำก็ยังทำอยู่
ำก็ยังคงทำอยู่
ทำซ้ำๆครับ
หน่วยราชการเดิมนี่แหละอย่างเดิมเดิมนี่แหละ ก็นี่คือคือสิ่งที่ที่ ราชการเขาติดมาแล้วก็จนเป็นนิถ่ายใสเขาเรียกว่าพอมายุคนี้ก็จะคิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ก็คือจะคิดจะจะหลอกมวลชนปิดหูปิดตาประชาชนได้แต่หารู้ไม่ว่า
ครับ
ระบบการสื่อสารตอนนี้มันยุคไหนแล้ว